พี่นะคือพี่คือจริงๆพี่ไม่ได้เป็นข่าวใครพี่เนี่ยไม่ได้มีอะไรใครแต่คนอื่นมีกับพี่มากกว่าคนที่มีหมายถึงว่าเรื่องของข่าวเพราะจริงๆเราอยู่ใช้ชีวิตปกติมากๆครับ
อย่างล่าสุดเห็นข่าวไหมคะพี่อ้ำที่มีข่าวกับคุณทรายอ่ะ
อะไรนะครับ อ๋อครับ ก็เห็นนะก็มีคนส่งมาให้ ก็ต้องบอกว่าพี่เขามีผัวมีลูกแล้วเนอะ <laughs> จะลงอะไรกันก็อยากให้ดูละเอียดกันนิดนึงคือก็เข้าใจได้แหละบางทีคนอาจจะมีการ คิดกันไปนะเมื่อเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เข้าใจถูกแล้วให้แก้ไขกันนิดนึงครับ
จริงๆหลายคนว่าไปสนิทกันได้ยังไงแบบเหมือนกับไปหาเสียงหรือไปทำอะไร
คนละเวกันอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ไปอุดรบ่อยถ้านักข่าวหลายคนก็จะรู้ว่าพี่จะมีพระอาจารย์ที่นับถือมาใช่ไหมครับแล้วก็ ในระยะหลายเวลาเกือบ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเพื่อนนักแสดงก็จะไปที่อุดรค่อนข้างบ่อยจนพี่ก็เลยรู้จักกับเพื่อนๆที่อุดรรวมถึงทางพี่ทรายเองคุณทรายเองเนี่ยเวลามีงานต่างๆก็จะคอยดูแลแขกดูแลเพื่อนๆที่ไปจากกรุงเทพก็เลยจะรู้จักกันตามงานที่งานกุศลงานวัดและงานบุญครับ
แต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสไปเรียกว่าช่วยหาเสียงช่วงหนึ่งด้วย
ก็คือจริงๆเรามองว่าด้วยความที่ผมเดินทางไปอุดรบ่อยใช่ไหมเราเห็นตั้งแต่เมืองอุดรเป็นอย่างไรจนทุกวันนี้แล้วก็เราก็เห็นไอ้เพื่อนเราเนี่ยพี่เราที่รู้จักกันเนี่ยเขามีความตั้งใจมากๆแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ได้เคยบอกอะไรเลยแล้วเราก็เลยมองว่าถ้า จังหวัดเนี่ยมีคนที่ตั้งใจทำงานมีคนที่ผลักดันการทำงานที่ดีจริงๆมันก็น่าจะเป็นประโยชน์เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปช่วยแนะนำไปช่วยบอกว่า ได้ทำอะไรบ้างในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็นครับ
เราได้คุยกับทางนั้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้คุยกับทางคุณทรายไหม
หลังจากมันเป็นข่าวกันมาแล้วอะไรอย่างนี้
ก็มีไลน์คุยกันนะมันก็จะมีไลน์กลุ่มเพื่อนนะเขาก็ไลน์บอก ดังมากเลยนะตอนนี้อะไรประมาณนี้ครับเขาก็บอกว่าไม่นึกถึงผัวก็ถึงลูกเขาเลยไม่ลงกันเนี่ยครับ
เห็นไหมคะที่เขาออกมาแก้ข่าวไปแล้ว
คือเขาก็บอกเขาก็เข้าไปเขียนนะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆ